ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย หมาหิวเข่าพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ไม่กอด โรงงานทำสีมาไม่ดีเหรอ เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแปลกๆตานะฮะ วันนี้จะไปให้ข้าวหมานะฮะ อยู่นานะฮะ อยู่สวนมะพร้าวเรานะฮะ <laughs> เราจะไปสวนอรุณฟาร์มกันนะฮะ <laughs> ใครที่สนใจเสื้ออรุณฟาร์มก็สั่งมาได้ฮะ โอ้ผู้บ่าวก็ถอดเสียแล้ว
A few moments later.
เอาละฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ทุ่งนาแสนสุขแล้วนะฮะ <laughs> บริเวณนี้ก็มีแต่ทุ่งนานะฮะ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย <laughs> ดูฮะข้าวสวยๆกันเลยนะกำลังจะออกรวงกันนะฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดือนหน้า เดือนนี้เดือนหน้าก็เริ่มเกี่ยวแล้วฮะ เดือนหน้าก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะฮะ ก็น่าจะเดือนธันวาก็เริ่ม สีข้าวกัน เดือนหน้าถึงเดือนธันวาก็เริ่มสีข้าวกันแล้ว ก็เริ่มขนข้าว เข้าไปในบ้านกัน <laughs> ใครสนใจคลิปแนวไหนก็ฝาก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะฮะ อ่า เพราะผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกเผื่อคนดูอยากดูแบบไหน <laughs> หรืออยากดูให้ อ่าทำ อาร์ สิบห้า คันนี้ <laughs> มีโปรเจกต์นะฮะว่าถึงพันซับว่าจะทำ อาร์ สิบห้า คันนี้ให้เป็นสีขาวนะฮะ <laughs> ขาวแดงนะขาวแดง <laughs> ดูก่อนนะดูก่อน ว่างบจะมีไหม <laughs> เอาละฮะ เดี๋ยว ถึงที่นาเดี๋ยวบอก ถึงที่สวนเดี๋ยวบอก นี่ฮะ หลังขาวๆเรา จะเป็นสวนของเราเอง นะฮะ โอ้เจม ว้าวอัดแน่นด้วยหนารถ <laughs> โอ้ my god เอาละ ตอนนี้เราก็ถึงสวนไปที่เรียบร้อยแล้ว เป็นอรุณฟาร์มนะ เป็นสวนมะพร้าวนะฮะ ทำร่วมกับป้าหมอนะฮะ <laughs> หลักๆธุรกิจยาวนานก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะฮะ เดี๋ยวไปอธิบายข้างใน ข้างใน เห็นไหม ด้านข้างขวามือเราก็จะเป็นมะพร้าวนะฮะ เป็น เป็นร่อง เป็นร่องมะพร้าวนะฮะ ในร่องก็จะมีปลานะ เป็นปลาบึกนะฮะ ปลาฉลามน้ำจืดนะฮะ <laughs> ในร่องนี้เลยนะ จะมีปลาฉลามน้ำจืดอยู่ สั่งมาลงหกตัวมั้ง เออโอ้โอ้ my god ภารกิจเราในวันนี้ก็คือ สองตัวนี้แหละ พูดสักคำหน่อยสิ <laughs> อะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง นี่ก็จะเป็นบ่อปลาหมอของเรานะที่ถ่ายลงคลิปสั้นไป ที่คนดูทะลุสองหมื่นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ <laughs> คนดูปลาหมอเราทะลุสองหมื่นแล้วนะฮะ อีหยัง นั่นหยัง หมาหิวเข่าครับพี่น้อง แน่แน่แน่ อะไร โอ้ยหมาหิวเข่าพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้ย my god อะไรครับนี่ โดด เฮ้ยมาหยอกหมาให้คนเบิ่งเหมือนพี่น้องเฮ้ย สิไปใส่ โดดโดดไหมไม่โดดขึ้นไหม อ๋อตัวได้สิโดดไอ้ไอ้โอ้ตัวนี้หนัก จมไม่ไหว หนัก เมื่อยพี่น้องเลย หัวข้าวไม่เอาไปโดนอะไรมาแดงๆเดี๋ยวมานี่ก่อนหวาน หวานมานี่ก่อนเร็วๆมานี่ก่อน ไปโดนอะไรมา <laughs> ทำไมล้มง่อยลงอย่างนั้น ไปโดนอ๋อสีทำไมสีลอกล่ะ โรงงานมาทำไม่ดีเหรอ <laughs> โรงงานทำสีมาไม่ดีเหรอ ฮะ ทำไมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลล่ะ หมาสีดำขาว ไม่ก็ หนักแต่ว่า โอ้ เมื่อย ไปกินข้าวปะ ไปกินข้าวปะ ไปให้ข้าวหมากันฮะ ไม่ข้าวหมาข่อยก็เมื่อยเสมอ เมื่อย เหงื่อแตกเลยครับท่านผู้ชมครับ อ้าววันนี้ได้อะไรกิน วันนี้ได้เป็นปลานะฮะ ภาวะน้ำเกินนะฮะ ปลาเยอะ มานี่มา คุณแม่เฮ็ดยังให้กินมาเบิ่งมา อันดับแรกเราจะใส่น้ำนะฮะ น้ำนี่เป็นน้ำบาดาลที่ ตกตะกอนมาแล้วนะฮะ เราเปิดใส่แท้งนี้น้ำใช้ได้ปกตินะ เล่นกับหมาเผื่อเมื่อย ไม่ต้องมามอง เมื่อย เบิ่งพี่น้องเอ้ยวิธีเห็ดเข่าให้หมาข่อย ต้องโคเลให้เข้ากันนะฮะ สอนเห็ดอาหารหมาละบัดล่าสุด <laughs> ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น มานี่มา มา ที่เสร็จแล้วมา ที่เก่าที่เดิม ไป เห็นไหม ไป อยู่ตรงไหนอีกตรงนี้ ไป ไป ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะ ไม่ค่อยมีสาระอ้าวเทปว่าถึกโอ้ยหนอ เออเดี๋ยวมันก็น้ำกินเอาดอกเนาะ <laughs> ขอโทษนะฮะขอโทษคนรักหมาด้วยนะฮะ ผมอาจจะให้ทุลักทุเลมาก <laughs> เฮ้ย
A few moments later.
ไอพีด้วยนะฮะ โอ้เหนื่อยไปกินข้าวเลย กินข้าวก่อน นี่ กินข้าวอยู่บุญเออ ไปฮะภารกิจ ให้อาหารหมาเรา <laughs> วันนี้ก็แค่นี้แล้วฮะ ให้อาหารหมา <laughs> ดูบอกปลาหมอฮะ ตอนนี้ทยอยเอาน้ำออกฮะทีนี้จะล้างล้างเลย ล้างเอารุ่นใหม่เข้ามานะฮะ ไปฮะเหนื่อยเล่นกับหมาเมื่อกี้แสบเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย